สวัสดีค่ะบีบีมิตซูสายย่อนะคะ วันนี้นะคะบีได้มาส่งรถที่สุพรรณบุรีนะคะ ก็จะมาพบกับตอนเดียว Triton 4 Wheel เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้สีขาวนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูนะคะว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าแต่งอะไรบ้างนะ แล้วก็บีแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะคันนี้เลยนะคะ จะเป็น Triton Single Cab 4 Wheel นะคะเกียร์ออโต้สีขาวนะคะ คันนี้นะคะเราแต่งให้ลูกค้าเลยที่แต่งแถมให้ฟรีลูกค้าเลยนะคะ จะมีกันชนด้านหน้านะคะ ของเราจะเป็นกันชนเหล็กนะคะ แข็งแรงดุดันเท่เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะกันชนหน้าของเรานะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับโลโก้นะคะคำว่า Triton Sport นะคะ ตัวนี้จะแถมให้ลูกค้านะคะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสกู๊ปนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเขาจะติดเพิ่มเติมเองนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาดูด้านข้างของรถเรานะคะ เดี๋ยวก็มาตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟหน้านะคะ ลูกค้าจะติดเป็นครอบไฟหน้านะคะ ตรงนี้ลูกค้าติดเพิ่มนะคะ นี่เลยนะคะคันสีขาวของลูกค้าแต่งเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาเริ่มจากตรงที่เราแถมฟรีให้นะคะ จะมีซุ้มล้อนะคะ แล้วก็จะมาเป็นแม็กนะคะแม็กซีดนะคะ เป็นยางแม็กซีด AT นะคะ มาพร้อมแม็กออฟโรดแบบนี้เลยขอบ 16 นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะที่เราแถมให้ลูกค้าฟรีนี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกแบบเองนะคะ นี่ สติกเกอร์ลูกค้าจะเป็นลายหัวกะโหลกเลยนะคะดุดันเท่มากๆเลย แล้วตรงนี้ลูกค้าขอเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นชื่อของลูกแล้วก็นามสกุลของลูกนะคะ ตรงนี้เลยเราจะแต่งเพิ่มนะคะ จะมีกันสาดนะคะที่เราแถมให้เบ้ามือจับลูกค้าซื้อเพิ่มนะคะ แล้วก็จะมาเป็นราวบันไดข้างนะคะ จะเป็นเหล็กนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่เราแถมให้นะคะ แล้วก็จะมาเป็นด้านบนนะคะ ด้านบนจะเป็น roll bar Outlander แบบนี้เลยนะคะ ที่เราแถมให้ลูกค้าค่ะ นี่มาดูด้านหลังกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟครอบนะคะ จะเป็นครอบไฟท้ายที่ลูกค้าแต่งเพิ่มเติมนะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นกันชนท้ายแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นกันชนเหล็กแบบนี้นะคะ มาคู่กันกับห่วงสีแดงนะคะสำหรับเอาไว้ลากจูงนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ด้านข้างของเราก็จะเหมือนด้านโน้นนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะคันนี้ของลูกค้า เดี๋ยวมาดูอีกข้างในนะคะ ว่าลูกค้าเขาแต่งอะไรเพิ่มอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ด้านในของลูกค้านะคะ ก็จะมีการทำกุญแจรีโมทนะคะ เพิ่มเติมตรงนี้ นะคะ แล้วก็จะมีเป็นจอนะคะ เดี๋ยวให้เราให้ดูนะคะ ลูกค้าจะทำจอเพิ่มนะคะ ติดตั้งจอเพิ่มจะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ จะฟังเพลงได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมาคู่กันกับกล้องบันทึกหน้านะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังให้ด้วยนะคะ อยากจะให้ดูกล้องหลังนะคะ ว่าจะชัดขนาดไหนเนาะ นี่นะคะ กล้องหลังของลูกค้านะคะ คันนี้จะไม่มีกล้องเลยนะคะ ลูกค้าติดเพิ่มนะคะ ก็คือติดจอนี้ตัวเดียวเลยมาพร้อมทั้งกล้องบันทึกหน้านะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ ก็จะเบื้องต้นจะประมาณนี้เลยจ้าที่ลูกค้าแต่งเพิ่มเติมนี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่ลูกค้าแต่งนะคะ ถ้าใครอยากแต่งแบบนี้นะคะ ติดต่อหา BB ได้เลยนะคะ ก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะคะ ติดตามช่อง BB มิตซูสายย่อนะคะ ถ้าใครอยากชอบนะคะ ที่จะแต่งแบบนี้แต่งสไตล์แบบนี้เลยนะคะ หรือสนใจโปรดีๆแบบไหนก็ได้นะคะคือ